สวัสดีครับคุณครูครับ อ่าวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับคุณครูนะครับ การปริ้นนะครับให้ออกมาเป็นไฟล์ PDF นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้คุณครูไปตั้งค่าเครื่องปริ้นก่อนเนาะโดยการเข้าไปที่ Control Panel หรือแผงควบคุมของ อ่าคอมพิวเตอร์นะครับ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มานะครับให้คุณครูคลิกคำว่าดูอุปกรณ์เครื่องพิมพ์ส่วนคุณครูอาจจะมี สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับจะไม่เหมือนกันให้คุณครูมาเปลี่ยนเนี่ยนะครับ แสดงเป็น ประเภทนะครับมันจะได้ง่ายนะครับ ให้คุณครูคลิกนะครับดูอุปกรณ์และเครื่องพิมพ์นะครับ ทีเนี้ยคุณครูอาจจะเป็นเครื่องปริ้นนะครับที่คุณครูติดตั้งเอาไว้นะครับในการติ๊กถูกเนาะให้คุณครูเปลี่ยนนะครับให้เป็น Microsoft Print to PDF นะครับตรงนี้ให้คลิกขวา แล้วก็ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Set all default นะครับประมาณนั้น ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือตั้งเครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์เริ่มต้นนะครับ ให้ขึ้นสีเขียวถูกๆอย่างนี้ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับให้คุณครูปิดไป นะครับให้แล้วก็คุณครูเข้าไปที่โปรแกรม Bookmark นะครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับ ตัวยกตัวอย่างสักหนึ่งวิชา นะครับกดตกลง นะครับ ทีเนี้ย เราก็ไปที่คำสั่งพิมพ์รายงานนะครับ นะครับ ส่งอะไรมั่งส่งลองลองลองหน้าปกอันหนึ่งก่อน นะครับคุณครูก็ติ๊กธรรมดาได้เลยนะครับว่าต้องคุณครูต้องการอะไรบ้างมีปก มีมาตรฐาน แล้วก็มีคะแนนหน่วยหรือคะแนนกลางภาคปลายภาคนะครับ ทีนี้ให้คุณครูคลิกไปที่เครื่องพิมพ์นะครับ แล้วเลือก เอ สี่ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กด พิมพ์สีเหลืองนะครับ กดหนึ่งครั้ง ทีนี้ก็จะถามแล้วนะครับ ว่า ไฟล์ PDF เนี่ยนะครับเราจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ เราก็เลือกเลยอ่ะผมก็เลือกง่ายๆเลือกหน้าเดสก์ท็อปแล้วกันครับ แล้วก็ดูรายวิชาของเราเราก็คลิกคำว่า ทอทหาร สามศูนย์สองศูนย์ห้ายกตัวอย่างนะครับลองกดบันทึกดู นะครับ อ่ะเมื่อกดบันทึกเสร็จแล้ว ไม่มีหน้าต่างอะไรแล้วคุณครูลองย่อโปรแกรมดูก่อนเนาะอ่ะทีนี้ก็มาดูนะครับไฟล์ที่เรา สักครู่นี้ที่เราได้ เซฟนะครับให้คุณครูดับเบิลคลิกเปิดดูนะครับ ว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับอ่ะเนี่ยมาแล้วนะครับ ก็คืออันเนี้ยเป็นไฟล์ PDF เนาะที่เราได้ทำไป นะครับกรอกคะแนนเรียบร้อยหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ อ่ะทีเนี้ย มาแล้วคุณครูก็สามารถที่จะ เอาไฟล์ PDF ตัวนี้นะครับอ่าอัพ อัปโหลดใส่อ่า Google Google Form นะครับ ทางฝ่ายงานวิชาการได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับคุณครูครับ สวัสดีครับ